สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับคันนี้เป็นมิวมิวเซเว่นนะฮะคันนี้รถก็วิ่งมาเยอะแล้วทีนี้เจ้าของรถไปเอา cat ออกนะฮะแล้วด้วยที่ว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์และไม่ตรงใจอย่างเช่นมันมีกลิ่นเหม็นเสียงเทอร์โบเสียงเครื่องยนต์อ่ะมันดังขึ้นเยอะนะฮะทางพี่เจ้าของรถก็เลยมาเปลี่ยนแคตตาไลติกใหม่นะฮะเพื่อแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นของท่อไอเสียนะฮะแล้วก็เสียงเครื่องยนต์หรือเสียงเทอร์โบดังนะฮะแต่ดีเซลมันจะดีอย่างตรงที่ว่าไฟเช็คจะไม่โชว์นะครับ อันนี้เราก็จะ ติดตั้งเข้าไปนะฮะที่ตำแหน่งเดิมของรถนะฮะ พอดีพี่เขาจะให้ติดตั้งอยู่ที่หลังเทอร์โบนะฮะแคตตาไลติกใหม่ คันนี้ก็ติดตั้งเข้าไปแล้วที่ตำแหน่งเดิมเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกกลิ่นนะฮะหรือว่าเสียงดังของเทอร์โบก็จะหมดไปนะฮะสนใจนะฮะรถลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติกตันแตกหรือพังเนี่ยมาที่ร้านอาร์ทอซิ่งได้เลยมีรองรับบริการสำหรับรถทุกรุ่นครับแก้ไขแน่นอนไฟโชว์กลิ่นเหม็นวิ่งไม่ออกท่อแคตตันเนี่ยมาท่อซิ่งแน่นอนจบแน่นอนครับขอบคุณครับ